Сходит с ума, а меня обвинять.
สวัสดีครับเจนช่องเจนฟี่ Channel วันนี้เราจะมาถอดแบตเวฟร้อยนะครับ เพื่อเอาไปชาร์จนะครับ อันนี้เราเปิดเบาะมานะครับ แล้วก็เปิด U-box ก็จะมีน็อตหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ขันน็อตออกมาก่อน ครับใช้ไขควงแฉกนะครับ ขันน็อตออกมา แล้วก็ดึงขึ้นนะครับ ตรงๆ ทีนี้เราแกะออกมาก็จะเจอแบตนะครับ เจอแบตก็จะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับ ผมจะถอดขั้วลบก่อน แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คนจะถอดขั้วไหนก่อนก็ได้นะครับ ถอดขั้วลบก่อนนะครับ ขันน็อตใช้กุญแจหัวแฉกเหมือนเดิมครับ ขันน็อต ระวังน็อตตัวเมียที่อยู่ข้างล่างของขั้วแบตหายนะครับ ต้องขันไว้เหมือนเดิม ก็ขันไว้นะครับ ไว้เหมือนเดิมกันหาย แล้วก็ถอดขั้วลบขั้วบวกครับ กุญแจหัวแฉกเหมือนกันนะครับ ขันออกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่น็อตตัวเมียไว้เหมือนเดิมนะครับ เราขันไว้เหมือนเดิมเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ดึงแบตขึ้นตรงๆนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เราเอาไปชาร์จกันนะครับ นี่ชาร์จเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราก็เอามาใส่ขั้วแบตเหมือนเดิมนะครับ โดยการ เราก็ใส่แบตเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ลักษณะเหมือนเดิมนะครับ ต่อจากนั้นเราก็เอาน็อตมาขันเข้าให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีตัวเมียอยู่ข้างล่างนะครับ ใช้กุญแจหัวแฉกเหมือนเดิมนะครับ เพื่อขันน็อต ขันให้แน่นเลยนะครับ ก็ต้องขออนุญาตนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายคนเดียวนะครับ มือเดียวนะครับ ก็เลยกล้องก็เลยไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ครับ แล้วก็ใส่กลับเหมือนเดิมนะครับ นะครับ ต่อไปเราก็ใส่กรอบของแบตนะครับ ฝาครอบแบตนะครับ กลับไปเป็นเดิมนะครับ จะมีเดือยนะครับ เดือยเสียบนะครับ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็น็อตหนึ่งตัวนะครับ ที่เราขันออกตอนแรก ขันกลับเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทมือกันนะครับ
เอาเลย
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ